สวัสดีครับบ่าย 3 โมงตรงของวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ครับ อันนี้ผมค้นหาวิธีการรีวิวพระอยู่หลายวิธีจนได้วิธีที่นิ่ง และก็วิธีที่ชัดเจนที่สุดแล้ว อันนี้เป็นพระร่วงหลังรางปืน อันนี้ผมรีวิวอยู่ข้างถนนมันจะมีเสียงรบกวนนิดนึงตรง จะมีเสียงรถผ่านนิดนึงก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ในขณะนี้ไว้ในเวลานี้ด้วย อันนี้ผมไม่ดูองค์พระครับผมให้ดูองค์พระทั่วๆอันนี้ใช้โทรศัพท์2โปรแกรม โปรแกรมที่ 1 โปรแกรมย่อกล้อง ยุบขยาย โปรแกรมที่ 2 ก็โปรแกรมทำซ้ำแล้วก็ สามารถตัดต่อทำซ้ำใหม่ได้ อันนี้ผมใช้2โปรแกรมติดต่อกัน อันนี้ก็ผ่านเทคนิคบางเทคนิคครับถึงได้ภาพนี้ออกมา อันนี้ทำงานคนเดียวเลยไม่มีใครมาเป็นไม่มีใครมาเป็นตัวช่วยหรือส่วนช่วยเหลือเลย ผมให้ดูความงดงามของซุ้มที่อยู่ด้านบนของเศียรพระให้ดูหน้าพระที่เป็นหน้ายุคอารยธรรมขอมโบราณ เนื้อตะกั่วสนิมแดงของพระร่วงหลังรางปืนเนี่ย ความหนาบางของเนื้อตะกั่วเนี่ยเซียนบางท่านพูดว่าไม่เท่ากัน เซียนบางท่านพูดว่าขึ้นอยู่กับ การเก็บรักษาด้วยขึ้นอยู่กับองค์พระด้วย ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าอันไหนเก่ากว่าอันไหน แต่เป็นตัวชี้วัด ระหว่างของปลอมหรือของทำเลียนแบบกับของแท้ได้ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผมให้ดูคราบผุคราบไคลครับที่เป็นในองค์พระผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสนิมแดงของผมไม่ได้แดงมากนักนะครับแค่แดงเรื่อยๆขึ้นมา ไม่ได้แดงมากเลยแต่ผมจะเห็นบางองค์ที่แดงกว่าของผมมากเดี๋ยวผมจะรีวิวคู่กันให้ดูว่ามันแดงกว่ากันมากขนาดไหน อันนี้ของผมนี่ไม่ค่อยได้แดงมากนะถ้าดูแต่จะมีคราบผุคราบไคลขึ้นมาให้เราเห็นตามตำราของเซียนว่าพูดกันตรงกันว่า มันจะทำปฏิกิริยาระหว่างดีบุกกับตะกั่ว เมื่อหล่อหลอมรวมแล้วเทเข้ากัน ส่วนตะกั่ว กับดีบุกเนี่ยจะทำปฏิกิริยาทำให้เกิดสนิมแดง นั่นเป็นความตั้งใจของการสร้างพระร่วงใน บางคนก็บอกว่า800ปีบางท่านก็บอกว่า 1,300 ปีอันนั้นคือหมายความว่าอโลหะ2 ชนิดเนี้ย ที่มันจะอยู่ได้เขาเรียกอะไรครับอยู่ได้กับ อยู่ได้ทนนานกว่าทุกอย่าง การสร้างพระสมัยก่อนเลยเน้นให้ตะกั่วกับดีบุกเนี่ยมารวมกันเพื่อให้อยู่ได้ทนนานเพื่อให้ได้ใช้กันนานๆความหมายคือจะให้สืบสานอารยธรรมหรือว่าสืบสานพุทธศาสนาเนี่ย หรือสืบเนื่องประเพณีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ว่ากันว่าเนี่ยสองข้างนี้ก็จะเห็นเนื้อเกินครับอันนี้จะมีตำหนิอยู่8ตำหนิดูง่ายนะผมว่านะครับผมว่าพระร่วงหลังรางปืนนี่ดูง่ายแต่หาองค์แท้ยากมาก ผมที่ถืออยู่นี้ผมก็มั่นใจเอาเองว่าของผมถืออยู่นี่ไม่เป็นรองใครแต่ว่าองค์อื่นๆที่ผมดูอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยค่อนข้างจะสนิมแดงชัดเจนมากคือค่อนข้างจะชัดเจนกว่าองค์นี้มากองค์ที่ผมถืออยู่นี้ถือว่ามีความงดงาม ในระดับของผมส่วนในระดับของอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยเดี๋ยวต้องดูกาลเวลาด้วยว่าหลังจากที่ผมถือผมใส่กรอบผมใส่อะไรแล้วเนี่ยมันจะมีคราบอะไรขึ้นมาต่อจากนี้ไหมแล้วก็ ความรู้ผมก็จะไปประเทืองปัญญาตรงนั้นไหมว่าตรงไหนองค์ไหนยุคไหนอะไรก็ว่ากันไป อันนี้พิมพ์ของพระร่วงหลังรางปืนนี่มี2พิมพ์ที่เห็นนี่จะเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยพิมพ์ใหญ่ฐานเตี้ยครับจะมีเนื้อเกินสดอยู่ที่เท้าเนี่ยสองจุดที่เราจะเห็นสังเกตได้ชัด ปลายคลิปแล้วผมขออนุญาตปิดคลิป คลิปพระร่วงหลังรางปืนประมาณนี้วันนี้ผมนั่งชิวๆอยู่ข้างถนนเลยสวัสดีครับ